สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถของน้องเบนซ์ทศพล น้องเขาอยู่ที่พัทยานะครับ สั่งทำมาก็เป็นรถ เอารถขับสี่เทอร์โบ drift นะครับ มาทำ body ใหม่ แต่งเป็นแนวรถ drag ครับผม คันนี้จะไม่มีเครื่องเสียงนะครับ ก็คือที่ร้านจะ รายการสั่งในการสั่งทำเนี่ยแหละที่ร้านจะสั่งทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ คือสีรถ ลายล้อแม็ก พวกอุปกรณ์เครื่อง อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าทำประตูเปิดปิดใส่ชุดคอนโซล มีเบาะมีทำท้ายกระบะใส่แก๊ปหลังทำใส่ X-bar นี่คือ เป็นรายการที่ลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับผม พวกลายสติกเกอร์ทำ Kevlar อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็น้องเขาก็ของเขาก็สั่งมาครับผมเอารถ body เป็นสีน้ำเงินครับผม ก็สั่งให้อ่าใส่อินเตอร์ด้านหน้า อันนี้เอามาเก็บลายใหม่ครับ ใส่ปลักเทอร์โบนิดนึงแล้วก็ทำวางเครื่องด้านหน้าครับผม ขอบเครื่องนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำขึ้นมาเองหมดเลยนะอุปกรณ์แต่งรถ ก็สามารถเลือกฝาเครื่องเป็นสีสีอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบขอบเครื่องเหมือนกันคอนโซลก็เหมือนกันครับผม มีกระจกพวกนี้ก็ทำขึ้นมาเองหมดเลยนะครับ กระจกแต่งเหมือนรถยนต์จริงๆครับ พวกชุดคอนโซลนี่ครับ มีเบาะชุดคอนโซล มีแก๊ปหลังครับ แก๊ปหลังเป็นลาย Kevlar ครับ ก็เอามา ทำกระบะท้ายใหม่ครับผม คันนี้ ใส่ X-bar ครับ นี่ครับ แล้วก็ ใส่แม็กเวลครับ รถก็พอมาแต่งแล้วก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับ นี่ครับ ก็เปิด ก็จะมีอุปกรณ์ให้ไปครบอยู่แล้วนะครับ ภายในรถ ใส่แบตเสียบ ใส่กลับไป ปิด สวิตช์เปิดก็อยู่ด้านล่างแล้วครับ เปิด ตั้งไว้แล้วก็รีโมทครับผม นี่ครับ ก่อนแล้วก็เสานี้ก็เสียบ เข้าไปในในนี้ครับ แล้วก็หมุนครับผมหมุนให้สุดเลย นี่ครับ กดสวิตช์ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ก็ปิดเวลาไม่เล่นก็ปิดสวิตช์แล้วก็ดึงพยายามเอาออกเอาแบตออกจากรถนะครับผม แล้วก็จะมีหัวชาร์จให้อยู่แล้วครับ เสียบแบต ประตูเปิดปิดพวกนี้ก็ นี่ครับมันจะมีแม่เหล็กดูดอยู่แล้ว นี่ครับ เปิดได้สบายๆ สนใจก็สั่งทำได้นะครับ ที่ร้านเป้ RC Hatyai Modify นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง สี่ สาม ห้า แปด หก สาม หก นะครับ มีสาขาเดียวที่หาดใหญ่นะครับ ที่ร้านทำส่งทั่วประเทศนะครับ ส่งทุกที่นะครับผม ก็ถ้าเกิดมีแบบมีตัวอย่างงานก็ส่งมาให้ดูได้ครับ มีรูปตัวอย่างรถจริงก็อยากจะทำให้เหมือนก็ส่งมา ที่ร้านได้ครับ ในช่องทางก็มีหน้าแฟนเพจนะครับ พิมพ์หน้า Google เลยครับว่าช่างเป้ RC Hatyai มันจะขึ้นมาเลยครับ มีในติดตามได้ใน YouTube แล้วก็ Facebook มันก็จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ